สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องแม่ชบาพาแซ่บจ้า มื้อนี้แม่ชบาสิพามาเบิ่งสวนพี่เตยเนาะจ้า เมื่อวานนี้พายุเข้าพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ ต้นกล้วยก็ล้มเนาะพี่น้องเนาะ โควิดบ่พอ โควิดมาแบบเฮ็ดให้บักม่วงเก็บมาแล้วก็บ่ได้ขายตลาดปิดบ่พอ แถมยังมาโดนพายุอีกพี่น้องเบิ่งนกใหญ่พู้นน่ะพี่น้องหล่นบักหลายเบิ่งพู้นน่ะบ่ทันเก็บเด้อนี่จ้ะบ่ทันเก็บเพราะว่ามันหลาย เป็นสวนบักม่วงว่าล่ะมันเลยหลายก็เลยเอาไว้นี่ก่อน คักอีหลีพี่น้องพายุเมื่อวานนี้เพิ่นว่าหลังคาบ้านน้องพอด บ้านน้องพอดพาแซ่บจนหลังคาออกพี่น้องเอ้ย แต่จะพาไปเบิ่งว่า สวนของพี่เตยพาแซ่บอะโดนผลกระทบจากพายุเมื่อวานจั่งใดแหน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าไปรับชมเลยจ้า อันนี้เป็นพี่เตยเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดประตูนี่
พี่เตยกำลังแบกฝุ่นไปให้ยาย ฝุ่นขี้ควายขี้งัวนี่ล่ะพี่น้อง เปิดประตูพี่เตยพาแซ่บก่อน เอาไป
มันเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
ฝนแฮงคักแฮงแน่อีหลีพี่น้องเมื่อวานนี่ฝนแฮงแต่ว่ามันหั้งบ่โดนจั่งซี้นะแต่ว่าลมหั้งแรงแต่ว่าลมก็บ่โดนคือกันล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่เตยพาแซ่บสิเอาฝุ่นไปไว้ให้ยายฟองใส่ อั่น มะเขือเทศจ้ะข้างล่างนะเบิ่งต้นกล้วยต้นนี้ก็โงยพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ คิดเบิ่งเอาโลดพี่น้อง พู้นพี่น้องอีกจุดหนึ่งส่วนใหญ่สิเป็นบักกล้วยเนาะเพราะว่า อั่นบักกล้วยมันต้นมันอ่อน พี่น้องเบิ่งต้นนี้มันโงยลงเห็นบ่พู้น มันโงยลงเบิ่งอันนี้แม่นเบิดเลยนี่อันนี้แฮ่งกำลังสิได้กินหมากเห็นบ่ พู้นน่ะพี่น้อง อันนี้ล้มลงเลย พู้นน่ะหักเลยนี่
ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยจ้าพี่น้อง
เห็นไหม อันตลาดปิดบ่มีหม้องขายบักม่วงบ่พอแถมยังมาเจอพายุกระหน่ำเข้าไปอีกพี่น้องเอ้ย
พี่น้องมึงบักฟาด
อิหยังพี่น้องเบิ่งบักหุ่งหน่วยนี้ <laughs> พี่น้องบ่เป็นตาเสียดายบ่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกก้นมันเหลืองแล้วยังพอให้อภัยได้อยู่ แต่ว่าคันก้นบ่เหลืองนี่
เอาไปบ่นี่
เอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อนเราค่อยกลับมาเอา แต่ว่าซุมนี้มันต่ำเนาะก็บ่เป็นหยังล่ะนี่ซุมมัน
ป้านบักฮุ้งเนี่ยเต็มเลยนี่
โอ้พี่น้องบักหุ่งเหี่ยเต็มเลยพู้นน่ะ ป๊าดตาเสียดายแท้ พู้นน่ะพี่น้องหน่วยหนึ่งน่ะ เบิ่งพู้นน่ะ สอง สาม สี่ ห้า ป๊าดพี่น้อง ป๊าด คักคักคัก พี่น้องหน่วยหนึ่งเห็นบ่บักหุ่ง โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยขายก็บ่ได้ขายเดะนี่พี่น้อง ปกติเก็บแต่หน่วยสุกมันไปขายจ้ะหน่วยดิบมันแบบ มันบ่แม่นบักหุ่งไว้ท่าตำแหมพี่น้องเราตำกินเองได้อยู่แต่ว่าคันเราเอาไปเพิ่นตำขายนี่
พี่
พู้นน่ะหน่วยหนึ่งพี่น้องมันสิบ่อันนั้น มันสิบ่กรอบแซ่บแหมคัน ว่าเรากินเองนี่เราก็กินได้อยู่แล้ว
พี่หน่วยหนึ่ง
พี่น่ะพี่น้องเบิ่ง
พุ่นลงไปฮอดพุ่น
โอ้ยพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ สิได้มานำเก็บเอาเบิดเดะนี่พี่น้องพู้นเห็นบ่หน่วยหนึ่ง
ต้นนี้
เบิ่งต้นนี้โค่นเลยพี่น้อง เบิ่งพู้นน่ะหมากมันน่ะ
พาอยู่แห้งอะไรกับเบิ่งเอารถพี่น้องเลย
ตอนที่พายุเข้ามาอั่นมันพวกอั่น แม่ชบาเนี่ยกับพี่เตยนี่กับพี่คุดนี่เข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวสิไปเบิ่งพู้น
อยู่บ้านบ่แห้งปานนี้เด้อจ้ะพี่น้อง
พู้นต้นนั้นก็อันนั้น เอออยู่บ้านก็ลมอยู่เด้พี่น้องแต่ว่า มันหั้งบ่แรงปานนี้เนาะพี่เตย
แม่น
บักม่วงอยู่บ้านยังพาได้แล่นไปเก็บมากินอยู่ได้อั่น3-4หน่วย
แต่อยู่นี่มันเป็นพื้นที่โล่ง
แม่นมันอยู่นาแหมพี่น้องมันเลยมันบ่มีหยังบัง
เป็นไดบัดนี้บ่อยากหดผักหลายพายุมาแฮงบ่ได้หดเป็น10 ปีบัดนี้
<chuckles>
<laughs> ต้นนี้ก็โค่นคือกันต้นบักหุ่งน้อยๆนี่เตี้ยๆนี่
ไสเบิ่งดู มันน้อยๆก็หักพี่น้องเอ้ยเบิ่งพู้นน่ะ เห็นบ่
พุ่นบักหุ่งเฮีย
บักหุ่งหล่นเต็มเบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องบ่เห็น
น่าสิไปได้ดีเนาะพี่น้องมาเจอพายุ
พู้นหน่วยหนึ่งเออ เบิ่งล้มเบิด
เบิ่ง
คือเสียหายว่าซั้นเถาะ
ด่างนักนกก็มีแต่ใบไม้ใบงา
<chuckles> แม่นบ่ ดักนกก็มีแต่ใบไม้ เบิ่งต้นอันนี้ล้มนะพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ คันคนอยู่นี่เสร็จ หักเลยนั่นหัก
เซ็ตบักกองดอง
เออหักครึ่งลงมาเลย
นี่พี่น้องเบิ่ง
อิหยัง
ต้นอันนี้ก็ยังอันนั้นนี่
พู้นน่ะหน่วยหนึ่งน่ะ
มักหุ่งนี่เสียหายหลายเติบพะนะ
แม่นบักหุ่งเสียหายหลายกว่าหมู่แต่ว่าบักม่วงก็เสียหายหลายคือกันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งตอนนี้ล่ะ
นั่นมักม่วง
พู้นหน่วยหนึ่งน่ะ
พี่น้องว่าขี้ดินเต็มตีนอยู่
<chuckles> ขี้ตมบ่แม่นขี้ดิน
นี่มักม่วงเลยอีกแล้วนี่
อืมพี่น้อง อันนี้สระบักหอย
ล้างหอย
บักหอยของไอ้หมั่งพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ล้างหอยไอ้นี่ พังเบิดแล้ว
บักหอยไอ้หมั่งพาแซ่บอยู่ในนี่ล่ะหอยน่ะ
คุณเด็มมันกอเห็นมันน่ะกอบักอันกอบักเขือน่ะ
หอยหมั่งพาแซ่บมากินบักเขือพี่น้อง <chuckles> ซูมบ่อ่ะซูมก็ซูม เด้ บักหอยหมั่งพาแซ่บ แต่สิพาไปเบิ่งต้นบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อบ้านมันหล่นหลายปานใดเด้อ
เบิ่งอันนี้
พี่น้องบักม่วง ใส่ละพี่เตย
เบิ่งใต้ต้นพุ่นเด้อ
ป๊าด
พี่ละยายเต็มเบิดอยู่พุ่นน่ะ
พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่ง
พี่ตั้งพี่ก็เต็มอยู่ปุ้ย
น้ำบักม่วงดกบ่ดกเนาะ
พายุมันแรงอีหลีตัวนี้เบิ่งต้น
ยังดีนะที่มันหล่นส่ำเนี่ยเพราะมันดกแรง นะพี่น้อง
เบิ่ง
ในพุ่น
แม่ชบาพาแซ่บเบิ่งต้นนี้
โอ้ยเดี๋ยวมื้อหน้าสิมากินข้าวอยู่พี่เด้อเว้ยพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งบักม่วง
พุ่น ป๊า ดเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แฮ่งใดล่ะพี่น้องบักม่วงหล่นหลายปานนี้นะ เอาไปดองบ่ฮึ
บ่ได้ขายแล้วยังอันนี้ยังมาโลนอีก
พี่น้องเบิ่ง หล่นเต็มอยู่พี่น้อง งานนี่ก็หักเห็นบ่นี่ เบิ่งความแรงของมันพี่น้องพู้นน่ะเต็มพื้นอยู่ แล้วพี่เตยสิมาเก็บจนเบิดแล้วนี่พี่น้องเพราะว่ามันหล่นหลายแรง พู้นน่ะ เราสิมากินข้าวอยู่นี่ล่ะเว้ย คือดีแท้ มาพี่เตย
พี่น้องเบิ่งบักลิ้นจี่
ใส่
นี่
พี่น้อง
ลิ้นจี่หน่อย
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ไร้เม็ด
ไล่เม็ด
อ่ะพี่เตยกินโชว์ดูแซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอีหลีพี่น้องแม่ชบาก็กิน
มันบ่มีในเห็นไหม
เบิ่งสิพาไปหม้องหลังคาออก ไปดูพี่เตยหม้องใดหลังคาออกนะ
มาเลยมาเลย สิพาไปดูว่ามันแรงขนาดไหน
พี่ทิชาพาแซ่บไปไสนะพี่ทิชาพาแซ่บนะ
นี่คือหลังคาที่มันออกไป
นี่ อันนี้พี่น้องเป็นหลังคาที่มันออกมาเป็นสุดเลย นี่หลังคาบ้านน้องพอดพาแซ่บจ้ะ เราจะพาไปเบิ่งว่าตะกี้มันอยู่ไส อัน เมื่อวานนี่น้องพอดพาแซ่บกับพี่แพนพาแซ่บอัน ได้เข้าไปนอนบ้านเลยจ้ะเพราะว่าหลังคามันออก
ป๊าด
นี่พี่น้องเบิ่ง
ของอิหยังเสียหมดเลย
พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพู้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่หลังคาออกนะ แม่ชบาถ่ายสูงบ่ได้
พอ
พู้นน่ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย มันเป็นตาย้านอีหลีเดะพี่น้อง
พี่ว่าเบิ่งในพี่วันนี้นะ
พี่น้องอันนี้เป็นถนนเด้อจ้ะ ถนนทางที่สิย่างไปนาพี่เตยเมื่อกี้แล้วเราย่างลัดมา
พี่เตะทอแล้วจ้ะพี่น้องจะได้เก็บบักม่วงหลายๆ
<laughs> พี่เตยกับพี่ทิชานี่สิต้องเอาอันตะกร้านะพี่น้องมาเก็บบักหุ่งแล้วเก็บบักม่วงพี่น้องคิดเบิ่งว่ามันหลายส่ำใด
พี่น้องมาเก็บซอยในเด้อคันไผใจดีก็ได้
มาเก็บซอยอันพี่เตยพาแซ่บเด้อพี่น้อง
บักม่วงก็ว่าบ่แม่นว่าสวนน้อยๆได้แต่บักม่วงบักม่วง
เอาพี่เตยพี่เตย อันบักซีดาเห็นบ่นะ สุกแล้วไปมากินแหมหน่อยๆนะ พี่ทิชาอย่าฟ้าวไป เอาบักซีดาให้น้องนะ พู้นน่ะป๊าดพี่น้องเบิ่ง กำลังสิได้เก็บแล้วนะเห็นบ่มันหล่นก่อนนะ อันที่เราห่อไว้น่ะแต่เสียดายบ่พู้นหน่วยหนึ่ง พู้นน่ะ
บอกเลยว่างานนี่ท้อนะพี่น้องงานสั่งพี่นะ
พี่น้องบัดนี้ พี่เตยกับพี่ทิชากำลังสิพากันเก็บบักม่วงเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ เก็บทีละร่องทีละร่อง อันนี้เป็นพี่ทิชาพาแซ่บนี่จ้ะ เอากระสอบมาเก็บเก็บแล้วเราก็เอามาใส่รถแม่พี่น้อง ไฟก็ดับเด้อพี่น้องเด้อ อันหลังคาบ้านน้องพอดที่มันเปิดน่ะนะก็บ่มีอันแนวยิง ที่เขาเจ้ายิงเอาตะปูยิงตับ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 แหม แล้วค้อนตอกเอา มาเห็นบ่เห็นบ่เห็นพี่ทิชาเก็บบ่ พี่น้องคิดเบิ่งว่าสิหลายส่ำใดเบิ่งพู้นน่ะ เก็บไปทีละต้นทีละต้นพี่น้องคิดเบิ่งถ้าสิเบิดสวน โอ้ย คือทรงสิร้อนแดดจักหน่อย <laughs> แถวพู้นเก็บเบิดแล้วบ่น่ะ เหลือแถวนี้ขึ้นไปนี่บ่ บักม่วงก็หนักอยู่แต่บักหุ่งก็หนักคักคือกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่เตยพาแซ่บมาพี่น้อง เอาบักม่วงไปเก็บ บักม่วงที่เก็บได้เต็มตาแล้วก็เอาไปไว้เถียง แล้วก็มาเก็บใหม่ ขี่ซิ่งซิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> พู้นน้องชบาก็ม่วนคัก
เอา กี้บักแข้งเว้ยเตย
เอา
เอ้า
ยูทูบเบอร์ดังแนะนำตัวนะ
ลืมกระตาดำไหม
ยูทูบเบอร์ดังแนะนำตัวนะ
สวัสดีครับ
เอากระบอกซื้อนำ
ชื่อว่าพอดครับ
สวัสดีครับน้องพอดนัง
พอสลัน
<laughs>
อะไรคะ ชื่ออะไรวะ
เอาว่าคือว่าไว้พี่น้องอ่ะ
น้องพอดรอให้แน่ พี่เต๋อกำลังเฮ็ดหยัง
เก็บบักม่วงอยู่จ้า
โอ้หรือว่าไอ้วัดชายรถ
กระทายให้แม่เอาเว้า
เออโอ้ย เออแม่น แม่ที่แม่ว่าแค่ใส่ยิบนี่ ไหนซูมูไลเตอร์มัน
เอาหยังนี่เหลือแถวนี้แถวเดียวแล้วแล้วบ่นี่นะ เหลือ ให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดคักละบ่ หัวใจ พี่น้องบักหุ่งเห็นบ่
เพื่อเบอร์นี้ แห้งนั่งแห้งขาดอกเรื่อยๆเว้ย
บ่ไหวเด้อบัดนี้พี่น้อง
พี่น้อง เป็นผ้าแสบสีเอารถไถมาไถออกให้เบิดเลย ให้มันเกิดไหม เอาลูกพี่ออกไปกินเด้อ โอ้ยไปบ่ได้
ไปใกล้ตัวเลยอีกตัว
บ่ซอยเด้อสิบอกให้
เอาไปไว้เถียงบ่บัดนี้ อ่ะปิดคลิปให้นะจ้า
บ๊ายบายขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นน้ำใจให้เตยพาแซ่บกับแม่ชบาพาแซ่บน้ำเด้อจ้าเตยพาแซ่บแกม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงล่ะเก่งบ่ <laughs> กิจกรรมแล้วจ้า
เรา